รถมาช่วยจุดกักรถมาช่วยจุดกัก
ตาย
จุดกัก
ใจเย็น
รถมาช่วยจุดกักหน่อยทางตัดไม้
ไม่มีปี่ไม่มีขุยเลยเลี้ยวขึ้นมาตรงๆเลยอ่ะ
โบไปเข้าน้
ประกาศป่ะพี่นุกต้องรอเขา
ไม่ไม่ครับคือเราต้องไฟก่อนสิบห้าทีหลังยี่สิบสี่บวกสิบห้าที
ลบใช่ไหม
เขาจอดซ่อมรถอยู่นะ
ไหนวะ
สองสองคันอยู่ตรงกลางสะพานมีคนซ่อมรถอยู่
กลางสะพานแม่งเสี่ยงเฮียถ้าเราปิดไม่ได้เหมือนเราไปเปิดกลางสะพานเหมือนเดิม
เขาอยู่ในเยอะนะอยู่ในเยอะนะอยู่ในเยอะนะเยอะเลยนะเยอะเลย
เฮ้ยพร้อมยังพร้อมยัง
ใครบ้างวะเนี่ย
ผมพร้อมนะแต่พี่
มึงลงเนี่ยมึงลง
พร้อมพร้อมพร้อม
ลงทางตรงลงทางตรงลงทางตรงแล้ววนเข้าอุโมงค์วนเข้าอุโมงค์วนเข้าอุโมงค์เข้าอุโมงค์
อยู่เขาอยู่
ชนเลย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 
รอแล้วข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ชนไหมชนมันชนมันชนมัน
ชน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 
ไปชนไป
สองก่อนอาสามสองเห็นเป้าอาสามสองอาสามสอง
สอง
อาสามสอง
สอง
ขาวเห็นเปล่า
อย่าแยกนะ
คิวพวกพวกพวกขึ้นมาตรงที่เราอยู่เมื่อกี้น้อง
ฮะ
จะพังแล้ว
อยู่กับกูเนี่ย
จริงป่ะ
ขาวสองขาว
จริง
โฟกัสโฟกัส
พี่ลงมาเลย
อาสามสองขาวอาสามสองขาว
เอาสามสองก่อนในหน้าสามสอง
บี
ให้อยู่ใกล้ๆกันนะให้อยู่ใกล้ๆกันนะ
เฮ้ยเราชนไปชนมันออกไป
อันนี้คือซ่อนในปุ่มได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ห้าม
สุนนะ
ไม่ต้องไม่ต้องฉีกไปซ่อมนะ ไม่ต้องฉีกไปซ่อมนะ
ไปเลยรถมึงถึกกว่าอาสามสอง
อามสองก้อนเอาอามสองก้อน
พังคันหนึ่งมีคนพังคันหนึ่งมีพังคันหนึ่งพังคันหนึ่งพังคันหนึ่ง
มีคนพังมีคนพัง
มีคนพังมีคนพังรอกิวรอกิว
เขียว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 เล่นนี้เอ้ยมันขึ้นทีสิบชนไปชนไปเรื่อยๆรถมันน้อยลงเรื่อยๆรถมันน้อยลงเรื่อยๆชนไปชนไปชนไปในในรถบางในรถบาง
พังแล้วมันจะพังแล้วพี่พี่ลงนะ
สามสองอย่าพังอีกสามสองอย่าพังอีก
จุ่มไม่ต้องลง
กิวกิวสั่งเพื่อนมารวมหน่อยกิว
ไม่รถสี่รถสี่
มารวมปากอุโมงค์มารวมปากอุโมงค์ปากอุโมงค์ไปรวมปากอุโมงค์รวมปากอุโมงค์รวมปากอุโมงค์
สองดำดิสามสองดำ
ดูดิปะ
สองดำอีกคันนึง
ดูดีปะ
เออนะมันตายหนึ่งนะ
เขาลงนะเขาลงนะ
มันลงนะรวมปากอุโมงค์ไปรวมปากอุโมงค์ให้มันลงเล่นเรื่อย
อุโมงค์ไปรวมปากอุโมงค์
พี่เขียวจะหลุดนะระวังพี่เขียว
ปั๊มรถไว้
เขียวหน่อยนะเขียวหน่อย
รถพี่
ๆไปฟังกูมึงลงเล่นดิลงเล่นดิลงเล่นดิไปลงตรงเขียวไปลงตรงเขียวไปลงตรงเขียวมงเขียวมงเขียวไปลงมงเขียวเอารถไปมงเขียวเอารถไปมงตรงเขียว
รอดักรอดัก
เอามามามา
ไปหน่อยเข้าไปตามหน่อยมงตรงเขียว
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
ตายเยอะไปลงหน่อย
ปอดออกไป
ไอ้เหี้ยกูโดนพ่อแม่งชนอยู่
ไหนพี่บาตรงไหน
ไม่อยู่หน้า
ดูไม่เยอะเนาะ
ช่วยไปอยู่ช่วยไปอยู่
กำพี่หน่อยกำพี่หน่อยกำพี่หน่อย
เข้าตรงกลางหน่อยเข้ามาในตรงกลางบนถนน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 ไหว
ชุบเพื่อนเยอะชุบเพื่อนเยอะมึงชุบเพื่อนเยอะ
บนถนนบนถนนมาบนถนนมาบนถนน
ชุบเพื่อนเยอะชุบเพื่อนเยอะ
กลางถนนกลางถนนเพื่อนตายเยอะ
อุ้มศพไว้อุ้มศพมันไว้อุ้มศพมันไว้
มึงชุบเพื่อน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 มึงชุบ
เพื่อนอีกช่วยเพื่อนอีกช่วยเพื่อนอีก
เอาเพื่อนอีกเอาเพื่อนอีก
มึงชุบเพื่อนมึงชุบเพื่อนมึงชุบเพื่อนเอ้ยตรงนั้นอ่ะมึงชุบเพื่อนมึงชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยกลางไฟ
เพื่อนอีกช่วยเพื่อนอีกช่วยเพื่อนอีก
อุโมงค์บ้านเราคือปากอุโมงค์
ตายเอาศพมันปอ
กูถือศพอยู่ปากอุโมงค์นะ
รีรีวอลแล้วดูดูเพื่อนในพุ่มดิหาหาเพื่อนในพุ่มดิเหมือนเหมือนมีเพื่อนในพุ่มนะ
ได้ได้
หาเพื่อนหน่อยหาเพื่อนหน่อยหาเพื่อนหาเพื่อนหน่อยเหมือนเหมือนมีเพื่อนในพุ่มนะเหมือนเหมือนมีเพื่อนในพุ่มนะ
วิ่งถอยไปวิ่งเข้าอุโมงค์เอาศพวิ่งเข้าอุโมงค์
เอาเอาศพมาเอาศพมาอุโมงค์
เข้าอุโมงค์
มันมีตัวรถนะปั๊มมันหน่อยปั๊มมันหน่อยเอาสามสองอ่ะเห็นป่ะสวยสวยสวยปั๊มไป
เพื่อนเราโดนไปท้ายไฟสี่คนนะ
เราไปที่รถต่อ
เบาเริ่ม
ไปนะเพื่อนโดนไปนะ
อุโมงค์
เสร็จรถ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 ต้องมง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 
ดูไปมองหน่อยไปมองหน่อยไปมองหน่อย
เอ้หน้าอุโมงค์เป็นไงหน้าอุโมงค์เป็นไง
ได้อยู่ได้อยู่
มี มี
กักอยู่เยอะกักอยู่เยอะ
สี่ศพสี่ศพสี่ศพ
เฮ้ยในไฟในไฟมึงดันขึ้นไปได้ป่ะดันขึ้นไปได้ป่ะ
ดันขึ้นมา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 
อยู่บ้านมันเยอะ
กูแคส
อุ้มศพมันไว้หน่อยดิ
มึงเอาเพื่อนหน่อยมึงเอาเพื่อนหน่อยมึงเอาเพื่อน
วางมาดิ
ดันขึ้นมาดันขึ้นมา
โอ้เฮีย
อุ้มศพอุ้มศพมัน
เฮ้ยพี่ได้ศพมาอีกพี่ได้ศพมาอีก
เอากลับมาเอากลับมาไอ้เขียวไอ้เขียว
อ่ะปล่อยปล่อยนั้นปล่อยนั้นปล่อยนั้นให้ให้ให้เพื่อนเอาให้เพื่อนเอาปล่อยปล่อยนั้นก็ได้พี่
ดันไปเอาศพหน่อย เห็นไหมหน้ามันตายอ่ะ
นะมันจะบอกว่าไล่ไล่ชนไปไล่ชนไป
วางมาดิวางมาดิ
สองคันสองคัน
ไอ้ข้าเราไปส่งให้ให้พี่เขียวนะ
เดี๋ยวพี่เขียวเล่นก็ได้พี่ทิ้ง
เลอร์ส้มนะเบลเลอร์ส้มกับสามสองนะในอุโมงค์อ่ะของมัน
มันมันมัน
เฮ้ยมันมันจะวิ่งไปนะ
โอ้ยมันชนคนเลยเว้ย
บัมสามสองเอ้ยสามสองเหมือนพังปะ
เฟ่บูทพี่เฟ่บูทพี่เฟ่บูทพี่เฟ่เล่นกับพี่น้องโทษน้อง
เฮ้ยล่นล่นกลับไปเอาศพกลับไปเอาศพเข้าอุโมงค์
มึงเอาศพออกมาไม่ไม่มันไปกู้ไอ้
ตายดิเฮียมามามาดิมามา
ได้ชูเพื่อนอยู่นะ
พี่ทันล็อกรถด้วย
มึงเอามูฟศพหน่อยมึงต้องลดลงมานะมึงต้องศพออกมา
กูอยู่น้องไว้ใจกูหมดแน่
เฟ่ออกเฟ่ออกก่อน
เอาเพื่อนหน่อยมึงเอา
มันเกิด
ยาวกลับมายาวกลับมาเอากลับ
ตาม
ไปบ้านมันไปบ้านมัน ไปบ้านมัน ไปบ้านมัน
หน่อยเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อย
เพื่อนอีกเพื่อนอีก
วนศพไปวนศพไปวนศพไปเอาศพวนมาย้ายบ้านนะเอาศพเอาศพมาอีกฝั่ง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 
ศพมาฝั่งพี่ศพมาฝั่งพี่ศพมาฝั่งพี่
ศพ มาตัดไม้เอาศพมาฝั่งเนี้ย
วนไปวนไปเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยครับเพื่อน
เล่นลง
เฮ้ยเราเรายืนหมดเรายืนหมดเรายืนหมดกลับไป
ส้มมันมาชุบเอาส้มมาชุบ
เขามง
คีย์บอร์ดเด้งหน่อย
เพื่อนอีก
เล่นไม้เล่นไม้เล่นเดี๋ยวการเดี๋ยวชุบให้ไม้เล่นมาเล่น
กลางไฟเหลือ
เยลโล่เล่นเยลโล่เล่น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบาบาตรงบาเรื่องส้มเขามาชุบนะเขาว่าหม่งชุบนะ
ที่ทำมาผมไม่งงเลยจริง
เข้ากลางไฟไม่มีศพเข้ากลางไฟไม่มีศพเข้ากลางไฟไม่มีศพเข้ากลางไฟเคลียร์กลางไฟก็ได้ถ้างี้เคลียร์กลางไฟก็ได้ไม่มีศพเข้ากลางไฟ
มัน ทำมาหมดแล้ว
อินพุตใหม่หน่อยชุบเพื่อนดิเกิน
เป้เป้โยนมาเป้โยนมา
มึงเล่นรวมกันหน่อย
เป้ปล่อยเป้ปล่อย
หน่อยชุบเพื่อนเยอะ
กูกูเอ้ยต้องมาช่วยต้องมาช่วยจุดกักรถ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 มาช่วยจุดกักฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้ามรถมาช่วยจุดกักรถมาช่วยจุดกัก
ตาย
จุดกัก
รถอะ
ใจเย็น
รถมาช่วยจุดกักหน่อยทางตัดไม้
ทางตัดไม้
มาช่วยจุดกักหน่อยทางตัดไม้มาช่วยจุดจุดกักหน่อย
ถือศพได้นะมันตายตรงนั้นเยอะ
ไว้ใจกลางไฟไว้ใจกลางไฟ
เออมึงไว้ใจหน่อยมึงมึงถือหน่อย
เอาเลือดส้มมันไหมมาเลือดส้ม
หน่อยปิดหน่อยปิดปิดตัวชุบหน่อย
ดีไหมดีไหมดีไหม
ชุบปิดตัวชุบ
เปียเยอะเปียเยอะพี่เปียเยอะเปียเยอะเราสู้ไหวเว้ยเราสู้ไหวเว้ย
เพื่อนหน่อยมาเอาเพื่อนหน่อยจำชุบดิจำ
เฮ้ยฝั่ง
ไปพี่กระโดดไป
เอาศพไปหน่อยเอาศพไปหน่อยเอาศพไปหน่อย
เอาศพหน่อย มา เข้าหลังเข้าใครวิ่งมาหากู
พี่พี่พี่มิชาวนขวามิชาวนขวา วนขวามิชาวนไปทางป่าอุโมงค์
เฮ้ยเพื่อนเราโดนกักตรงไหนปะ
กูไม่เห็นนะ
พี่โบ
มาเพื่อ
หลังคาบนหลังคา
มากลางไฟดิมากลางไฟหน่อยดิ
ไม่เห็นเพื่อนเลยว่ะพุ่มมาเนี่ย
เพื่อนไหนวะ
หาเพื่อนหน่อยหาเพื่อนหน่อย
เฮียอะไรมึงจะมีศพเพื่อนได้ยังไงมึงอยู่กันเต็มวอลเลยมึงดูดิโหลมึงขึ้นอยู่ไอ้สัสมึงเล่นไปก่อน
ถือศพ
บาบูทพี่บาบูทพี่น้องบาบูทพี่บูทพี่บูทพี่
เฮ้ยเอาศพมาอุโมงค์เอาศพมาอุโมงค์เอาศพมาอุโมงค์ใครถือ
มึงจะมีศพได้ยังไงมึงขึ้นมันอยู่ดิ
มาอุโมงค์มาอุโมงค์
ปากอุโมงค์
มาอุโมงค์
มึงเล่นไปเดี๋ยวกูหาศพเอง
เอ้ยรถรถรถของ จี ที บี ม่วง
เอาไปพี่เอาไปพี่เอาไป
ม่วงนะ
เอาไปพี่เอาไป
เฮ้ยมาบัม จี ที บี ม่วงหน่อย จี ที บี ม่วง
เอาศพออกมา
บัมหน่อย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 
เอาศพออกมาใจเย็น
มึงฟัง
มึงถือเลยมึงถือเลยใครมีศพอะออกมา
เอาศพเข้าอุโมงค์เอาศพเข้าอุโมงค์ไปเอาศพเข้าอุโมงค์
มึงถือไว้มึงถือไว้มึงถือไว้ใครใครปล่อย
ถือวิ่งเข้าอุโมงค์ถือวิ่งเข้าอุโมงค์ถือวิ่งเข้าอุโมงค์
เบาเริ่มมันนา
ทีวีม่วงจะจุ่มนะเดี๋ยวกูกูชนให้
เฮ้ยขอคนปิดตัวชุบชัวร์มาโอเคครบอยู่ครบสวยสวยสวยอยู่ครบสวยสวย
มันจุ่ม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 เอาวิ่งออกวิ่งออกแล้วปิด
ศพมันออกศพมันออก
ปิดปิด
เอาเบาเลือดส้ม
แม่มันจุ่ม
มึงงั้นมันจุ่มไป
ไงบ้างวะข้างหน้า
เพื่อนตายกลางไฟทัน
ใครมีศพเข้ามาใครมีศพเข้ามาตายมึงเข้ามา
เพื่อนตายข้างหน้าเยอะอยู่นะ
ฟังหน่อยฟังหน่อยใครกลับเข้ามา
เฮ้ยเพื่อนตายเยอะนะเพื่อนตายเยอะนะแต่กิวมึงต้องกู้นะกิว
กูจุ่มให้กูจุ่มให้กูจุ่มให้
ปล่อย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 พี่พี่แบกเองพี่แบกเองพี่แบกเอง
เล่นพี่เหี่ยวต้องไปเล่น
ไม่ไม่ไม่มึงฟังกูนะถ้ามันลงถ้ามันลงปิดให้
ได้ต้อง
ปล่อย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 น้องปล่อยปล่อยปล่อย
ต้องปิดแล้วต้องปิดแล้ว
เอาศพมาเอาศพมาปล่อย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 
ยินหน่อยดิ
ปล่อยปล่อยปล่อยดิปล่อยปล่อยปล่อย
รับศพ
มีอีกมีอีกพี่หน่อยพี่หน่อยมีอีกตรงรถตรงรถ
ปล่อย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 แค่ปักอุโมงค์
ปล่อยปล่อยแค่ปากอุโมงค์
พี่ทันกลาง
ใครไม่มีศพวิ่งไปเอาศพ
คนโซนศพสามคนขอคนโซนศพสามคน
เอาปิดมันหน่อยมาปิดมันหน่อย
ไอ้นัตตี้นัตตี้ลง
พุ่ม บอกว่าเขวียงแป๊บเมื่อกี้
ที่มาอุโมงค์
หน้าเพื่อนโดนเยอะข้างหน้าเพื่อนโดนเยอะ
เออมึงพวกมึงไปเติมเลยที่เหลือพวกมึงไปเติม
บาบาเดี๋ยวพี่ขึ้นรถรอนะเผื่อฉุกเฉินได้กลับมาช่วยหลังทัน
หลังไฟพอแล้วนะ ในอุโมงค์พอแล้วนะแค่นี้พอแล้วนะ
พี่พี่กักพี่กักตรงนั้นได้กี่คนกักในอุโมงค์ได้กี่คน
ไม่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 มึงเคลียร์มึงเคลียร์มึงเคลียร์ข้างนอกเนี่ยมึงเคลียร์ฝั่งตรงข้ามให้ได้ก่อน
เราวิ่งอุ้มศพมาเดี๋ยวไปรับศพให้อุ้มศพมานะตีได้แล้วอุ้มศพมาเดี๋ยวไปรับศพให้ ฝั่งอุโมงค์นะจากฝั่งอุโมงค์นะ
ขึ้นรถน้องไป
ลงมาได้นะ
เร็วกว่าวิ่ง
โอ้จะไปเอาเพื่อน
ขยับโซนกลับไปตรงกลางขยับโซนกลับไปตรงกลางขยับโซนไปตรงอุโมงค์ได้ปะขยับโซนไปเล่นหน้าอุโมงค์
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเอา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 
ถอยมาโยกไฟไปปิดหน้าอุโมงค์โยกไฟไปปิดหน้าอุโมงค์
เอ้ยมันเพื่อนตายเยอะเอาคนเดียว
ได้นะคนเดียวอ่ะเอาให้ได้นะ
หลังไฟพี่พี่ชุบให้แล้วหลังไฟพี่ชุบให้แล้วไม่ต้องดันมานะ ไม่ต้องดันมา
เดี๋ยวมึงคุยกัน
หลังไฟพี่เคลียร์แล้ว กลับไปเล่นเลยกลับไปเล่นเลยชุบให้กลับไปเล่นเลย
กำลังกำลัง
ไอ้ตรงนี้มึงฟังกูมึงเมินไปมันไปก็ได้มึงมึง
ไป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 
หน้าอุโมงค์หน่อยว่างอ่ะว่างอ่ะเดี๋ยวกูดูเองเดี๋ยวกูดูเองมึงว่างมึงล่นไฟไป
น้องไป
ล่นไปล่น
ตรงนี้ล่นไฟไปข้างหน้าข้างหน้าล่นไฟไปเอาศพไปเพื่อนหน้าอุโมงค์
น้อง ปีศาจตื่น
เอาศพเพื่อนไปชุบหน้าอุโมงค์ล่นไฟไปไปปิดหน้าอุโมงค์ล่นไฟไปปิดหน้าอุโมงค์แล้วก็เล่นหันเล่นเลยหันเล่นเลยหันเล่นเลย
จะหมดแล้ว
หันเล่นเลย
จะหมดแล้ว
ขึ้นมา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 
อย่าไปเนินอย่าไปเนิน มันเนินตรงนั้นมันเนินออกมาหน่อย
เออมึงไว้ใจกูตรงเนี้ยมึงปล่อยเลยมึงเล่นไปเลยตรงนั้นอ่ะ
เขาไปเอาศพ
หน่อยรับมันหน่อยมึงรับหน่อยรับมันหน่อยรับมันหน่อย
จะไปเอาศพมีคนจะไปเอาศพเยอะสามตัว
เออเออมึงปล่อยมันลงได้มึงปล่อยมันลงได้
มันลงได้
เดียวเดี๋ยวคนเดียว
ปิด แน่ๆปิดสบายสบายง่ายๆเลยง่ายๆเลยเดี๋ยวเดี๋ยวปิดให้เดี๋ยวชุบให้เดี๋ยวชุบให้
ปล่อยมันวิ่งไปปล่อยมันวิ่งไป มันวิ่งมันวิ่งติดจัดแล้วตัวเนี้ย
ใจเย็นๆค่อยๆปิด
สวยสวยน้อง
ง่ายเลยง่ายเลย
คุยกันคุยกันเว้ยคุยกัน
เฮีย
อีโก้นะฟอร์ดฟอร์ดอีโก้อีกแล้วนะฟอร์ด
หมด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 
เฮ้ยเฮ้ยดูเพื่อนด้วยตรงนั้นน่ะอย่านัวเยอะ
มึงมึงมึงใช้
อย่านัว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 
สั่ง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 เพื่อนรีวอลหน่อยสั่งเพื่อนรีวอลหน่อย
ใครว่างอุ้มศพใครว่างอุ้มศพใครว่างอุ้มศพ
ยัดศพมัน
สั่งเพื่อน สั่งเพื่อนรีวอลหน่อย
ศพออกมา
ศพออกดิเอาศพออกดิเอาศพออกดิเอาศพออกดิ
ศพออกมา
วิ่งศพออกมาดิ
ถือศพถือศพ
ไม่พี่ถือศพเล่นไปเลย
แล้ว
ใครไม่เข้าวอเข้าวอนะใครไม่เข้าวอเข้าวอใครไม่เข้าวอเข้าวอ
ให้เขาหน่อยนับศพ
หน่อยนับศพหน่อยนับศพหน่อยหยิบไว้ทุกคนอุ้มอุ้มไว้อุ้มไว้อุ้มศพไว้
ศพถือคนละศพ
ไม่ได้ไรหน่อย
อุ้มปากทาง
เหลือเยอะข้างในเหลือเยอะเข้ามาเข้ามาถือหน่อย
ข้างในเหลือเยอะข้างในเหลือเยอะเข้ามาอุ้มหน่อย
จับผมห้า
เขาวอกันด้วย
จับกลุ่มห้าหน่อยจับกลุ่มห้าหน่อยครับอุ้มอุ้มศพจับกลุ่มห้าหน่อย
ไม่ไม่ฟังหน่อยฟังหน่อยจับกลุ่มห้าหน่อยจับกลุ่มห้าหน่อย
นับศพให้เขาหน่อย
ไม่มีศพไปถือศพ
อ่ากลุ่มกลุ่มตรงบาร์ขาสาม
ไอ้เหี้ยนี่อีโก้จริงไอ้เหี้ยหัวเหลืองเนี่ยอีโก้จริง
ขาสามขาสามขาสาม
เพื่อนบอกให้กันนะครับ
อ้าวแล้วหัวโล้นอ่ะแล้วถ้าหัวโล้นเขาเรียกอะไร
กลุ่มห้าก่อนกลุ่มห้าก่อนกลุ่มห้าก่อน
จับกลุ่มห้าก่อน
อ่ะนี่ครบแล้วตรงนี้ครบแล้ว
ใจเย็นใจเย็น
ครบแล้วนั่ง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 
พอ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 
หนึ่งสอง
ครบแล้วนั่งครบ
ไม่พร้อมย้าย
สิบห้าสิบเก้า
น่าจะมีสิบเก้าป่ะ
รอรอประกาศรอประกาศ
รอรอ
เอาศพมารวมก่อนเอาศพมารวมก่อน
กองมา
เอาศพเขาเอาศพ
เฮ้ยใครยังไม่เข้าวอลอ่ะในวอล
ของเราใครยังไม่เข้าวอของเราใครยังไม่เข้าวอ
ไปเจรีวอลน้องรีวอลรีวอลรีวอล
เข้ามาเอาศพเข้ามาเอาศพเข้ามา
เข้าไปหรอพี่
เอาออกมาดิให้หมอชุบออกมาออกมาออกมา
เข้าวอลยัง
ออกมาให้หมอชุบมันมันน่าจะหมดแล้วล่ะพี่
เขายังไม่ประกาศเลย
ไม่หมอหมอจะชุบก่อนแล้วค่อยประกาศ
ไม่อย่ามันเอาหรอ
อืมอืมหมอจะประกาศใช่ประกาศเนี่ยประกาศแล้วประกาศแล้ว
ออกมาออกมาออกมาพี่เอาออกมาไปเอาออกมาไปเอาออกมา
หมอเข้าสนามบินล่างอ่ะพี่